ຂອງໃຜໃຫ້ນີ້ ຂອງໃຜນີ້? ໄລ່ຢູ່ບໍ່ດີ ຈະຢູ່ໄດ້ນະ. ສະບາຍດີ. ໂອ້ ມາແຕ່ບຸນ
ໄປ ໄປ ລູກສາວມາໃຫ້ແມ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຂອບໃຈເດີລູກເດີ. ເງິນບໍ່ນີ້ນະ ປັນກັນເອົາໄປ ປັນກັນໄປ.
ມີເງິນອີກ. ໄປ ເອີ້ນແມ່ດູ ແມ່ເອີຍຊະ ເອີ້ນແມ່ດູ. ເຮີ້ຍ ເອີ້ນແມ່ດູ ເອີ້ນແມ່ດູ.
ໄລ່ຢູ່ບໍ່ປີນີ້ກະ? ງາມແທ້ນີ້ນະ. ຂອງໃຜໃຫ້ນີ້ ຂອງໃຜນີ້? ໄລ່ຢູ່ບໍ່ດີ ຈະຢູ່ໄດ້ນະ. ສະບາຍດີ. ໂອ້ ມາແຕ່ບຸນ
ໄປ ໄປ ລູກສາວມາໃຫ້ແມ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຂອບໃຈເດີລູກເດີ. ເງິນບໍ່ນີ້ນະ ປັນກັນເອົາໄປ ປັນກັນໄປ.
ມີເງິນອີກຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ເພິ່ນເອົາໄມ້ນັ້ນມາໃຫ້ພໍ່ໃສ່ເດີ. ຈ້ະ ເທົ່າໃດວະນີ້ນະ?
ໃສລູກຫຼ້າ
ແທ້ອັນນີ້.
ຫື? ຢາກເບິ່ງໜັງບໍ່ລູກ? ເບິ່ງຈັ່ງໃດ ມັນເບິ່ງບໍ່ໄດ້ນະລູກ.
ມາແຕ່ບຸນເມື່ອກີ້ນີ້.
ຫື? ໂດຍ ບາຍດີກ່ອນ ບາຍດີກ່ອນ ໄວ້ລູກ ບໍ່ໄດ້ບາຍດີແຕ່ເຫິງນະ.
ສະບາຍດີກ່ອນລູກຫຼ້າ
ບາຍດີກ່ອນ. ໄປ
ລາງວັນປອບໃຈບໍ່?
ໄປ ໄປ ບາຍດີກ່ອນນະ.
ຂອບໃຈພໍ່ໄໝ? ຂອບໃຈພໍ່ເດີ ຊື້ດອກໄມ້ໃຫ້ແມ່ເດີ.
ບາຍດີລູກ.
ເພິ່ນໃຫ້ເຈົ້າໃສ່.
ມາ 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 ພໍ່ໃສ່ມາ ພໍ່ໃສ່ມາລູກມາ. ຫັ້ນ ບາຍດີອະ ບາຍດີອະລູກ ບາຍດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີງາມໆກ່ອນລູກຫຼ້າ.
ຫື?
ມາສະບາຍດີງາມໆກ່ອນ.
ນັ່ງດີໆອະລູກ ນັ່ງດີໆ ໄວໆ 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 ມັດນະ.
ปัญหาเอ้ย เฮ้ย ไปไหมไปนั่งนะแม่น่ะ ไปไหม โอ้ อย่ากวบเด้อลูกอย่ากวบ
อย่าเห็นนั่นนั่นลูกหล่ะ
ไปสิเฮ็ดลูก
งามบ่งามบ่งามบ่
งามบ่ลูกงามบ่
งามบ่นี่งามบ่นี่
งามบ่งามบ่
งามบ่นี่เอาบ่นี่
เฮ้ย เอ้ยบ้านเอามาให้แม่บ่ลูก ฮะ บ่
งามบ่
บ่ว่า
ของไผนี่ของไผนี่ ขอบคุณค่ะของไผนี่ ของไผลูก เจ้าบ่เปิดไฟดอกมันของไผเจ้าบ่
หืม บ่ว่า
โอ้ยบ่ดึงลูกหล่ะบ่ดึงมันสิบ่งามหั่น โอ้ พอเฮ็ดเองจ้ะ
เอาให้คนเสียบให้นะระหว่างเนาะ
พอเฮ็ดเองจ้ะนี่นะ
เสียบเอาให้พวกผมมาซื้อแล้วลูกเนาะ
ตะกี้มันมีแต่ดอกไม้วะ
มันมีแต่ดอกไม้เนาะสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
มาฮอดพี่น้องเอ้ย ให้ลูกสาวมาให้เอาให้แม่ปะเป็นว่าเนาะ พอมันหมายปีพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีหยัง
ที่ว่าสิบ่ได้เพราะว่าเฮินพ่อบุญจมว่าบ่มีเงิน
บ่มีก็เคาะขอนใช่พี่น้องเอ้ยสุดท้ายซ้ำ เนาะ เฮ็ดได้ซะ
จักว่า สิแกะจักสิน้องอื่นเนาะ
แกะคือเก่าเฮ้ยพอคือสิหรอก
<laughs>
เฮ็ดได้ซะ เอ้ย อันนี้ดอกไม้อยู่กลางเด้ปกติมันต้องเฮ็ดเป็นช่อเป็นช่อแต่ว่าอันนี้ให้เพิ่นเสียบให้ซื่อเนาะ เอา
ขอบใจ ฮักคือเก่าเถอะเอ้ย แม่บ่มีหยังให้ได้ แต่ก็ฮักเด้อ
มานะ ไหนบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เข้าไป
บ่กลัวแล้วไผสิกลัวลูก
ของไผนี่ของไผนี่
นี่วาดมาเบิ่งนี่นี่มันยังของไผนี่ของไผวาดมาให้แม่นี่ไว้
ของไผนี่นะ
วาดเอ้ย ฮะเปิดพัดลมไปลูกไปเปิดพัดลมไปฮ้อนไป
เปิดพัดลมไป
เปิดพัดลมไปพอฮ้อนไป
คลิปกะไปจอดไว้ลงสองมือนะพี่น้องเนาะ เป็นแบบเซเวเซเวอร์แบบใดบ่รู้คนเฮาเคยลงคลิป
พุ่นละประมาณวันที่20เนาะมันถึงสิใช้ได้ปกติ เพราะว่า YouTube มัน ลงโทษพี่น้องเนาะมัน ปิดเนาะเพราะว่า
ถ่ายแต่วาสนาเด้
เขาถ่ายเด็กน้อยเนาะเพิ่นคล้ายๆว่าผิดกฎชุมชน เนาะ เห็นเด็กน้อย
โอ้โหอันนี้ได้ไปสิได้
เป็นเนาะเป็นรองนี่แหละพี่น้องเนาะแต่ก็บ่ได้มีหยังหรอก
เบิ่งดูก่อน
แต่ว่ามัน YouTube มันเดี๋ยวนี้มันกฎเกณฑ์มันหลายพี่น้องเนาะ กฎเกณฑ์มันหลายแล้วบัดนี้มัน เฮ็ดให้แบบว่า ผิดกฎเนาะ
อันนั้นดีๆอย่าเฮ็ดลูกหลานอย่าเฮ็ดนั่งสิเออ เอามาอุ้มน้องละยายนอนจังซี่สิแล้วแม่ว่าวนะ
ไปไปเปิดพัดลมให้แม่ไปลูก
เปิดพัดลมให้แม่นะแม่ฮ้อนได้นี่
เปิดไปลูกเปิดพัดลมไป
ไป
ไปนะ
แม่ได้ดอกไม้ดีใจจนเหือแตกแล้วนี่นะ
เออไปไว้ พอฮ้อนไว้
อุ้ย
โอเค
โอ
เก่ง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 เฮ้ยหนาวอ่ะหนาวอ่ะ
้ขอบใจเด้ อ หนาวบ่หนาวบ่
เอ อว่างเก่งแท้นี่ เออว่างมานับดูมานับดูเท่าไหร่นี่ ฮะ
ได้ สักปีได้พอ ปี ที่เท่าไหร่ที่สามบ่
สี่แล้ว
ปีที่สี่บ่ ปีนี้เห็นเพิ่นจมว่าบ่มีเงินบ่มีเงินก็
สี่
คิดว่าสิบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะคิดว่าพอสิบ่ได้ลงมาซ้ำ ก็ได้เย้
กับมีบ่มีกะ
เย้
พอได้มีช่อดอกไม้ประจำปีพี่น้องเฮ็ดได้ซะเนาะ แต่กับไปซื้อนมวาสนาคือเก่าหั่นแหละเนาะ
เดือน
บ่ได้มีหยังดอก
นี้ยังนั่งก่อนสิ
บ่ได้มีหยังดอกพี่น้องเนาะมื้อนี้ใส่ก็ใส่ไปซื่อๆดอก ใส่เป็นวิธีซื่อดอก พอได้ซื้อนมให้วาสนา ใส่ไปนั่นแหละก็คือเก่าเนาะเพราะว่ามัน <laughs> เงินมันก็อันเดียวกันคือเก่าเนาะ ฮะ นี่นมวาดคือเก่านี่ลูก
แม่ว่าสิเฮ็ดจังไดวะ
ฮะ
ช่องแม่ก็บ่ได้ลงคลิปได้สิมีเงินซื้อนมให้วัดก็ให้พ่อได้ซื้อเพิ่นว่าเออก็ให้พ่อซื้ออยู่ว่าแต่มันก็บ่พอ
มันบ่พอเลยลูก
ว่ะ สิเฮ็ดจังไดบัดนี้วะว่า
วาดสิเฮ็ดจังไดลูก
กินหน่อยลงได้บ่บ่เพิ่นว่าก็ให้พ่อซื้อไปโลดเพิ่นว่า
วาดยานมได้บ่ลูก
บ่ได้บ่ลูก
ยานมบ่ลูก ฮะ
เออบ่อยากก็บ่อยากแล้วบ่อยากก็บ่อยากแล้วนี่เดี๋ยวแกะออกมาให้แม่นี่ไปซื้อ
ฮะ คำเว้า คำเว้าว่ายานมเนี่ย
เดี๋ยวแกะนี่ไปซื้อเนาะ
นั่นแหละพี่น้องเนาะ
งามบ่งามบ่โตยังอันนี้โตยัง งามบ่ขอบใจพ่อบุญเด้อ ขอบใจพ่อบุญเด้อซื้อดอกไม้งามๆให้แม่จ้อยเด้อจ้ะ บ่ดึงลูกบ่ดึง
บ่ดึงลูกล่ะ
บ่ดึงเลย ไปสิดึง
ใส่ใส่
ว้าว
ฮะ
ของใครนี่ ของบ้านบ่
ไป ของวาดบ่ลูกวาดมาให้แม่บ่ วาดให้แม่บ่ ฮะ วาดให้แม่บ่ลูกบ่
ขอบใจลูก
หืม บ่ เออ เครียดหยังอ่ะ
เครียดยังไงนี่เครียดพอบุญบ่ซื้อมาให้ต่างหากบ่นี่เอ้าจ้ะ เออบ่ได้เครียด
บ่ได้เครียดบ่ลูกบ่
บ่ได้เครียด <laughs>
ว่าดีใจปะ
ดีใจว่าพอมาน่ะ
ว่าดีใจปะ
บ่บุญมากก็ดีใจแล้วเนาะบ่ได้กะ
ฮะมานี่มานี่พอสิถาม มานี่ มาสิไว้ ไปเอาน้ำให้พ่อกินไปเอาน้ำให้พ่อกินไป
น้ำเย็นมาให้พ่อกิน
ไปเอาน้ำเย็นมาลูกไป
ไป
น้ำเย็นไป เร็ว
น้ำเย็นมาให้พ่อกินไป
เอาน้ำเย็นไปลูกไป ไป ไปไป เบิ้งนี่นี่นี่มันยังนี่มันยังกัดว่านี่มันยังกัดว่านี่ หืม หืม เอาไว้ ไปเอาน้ำให้พ่อไป
น้ำให้พ่อกินมาลูกไป ไป
จักเป็นห้ายังบัดพี่น้อง
บ้านอยากได้หยังลูก
หืม มาเลย
บ้านอยากได้หยัง
ห้าหยังห้าหยัง
เจ้าอยากได้หยังอ่ะเอาแม่อ่ะ
เอาพอให้อ่ะพอให้อ่ะพอให้วาดเด้อ
ของ บ้านอยากได้หยังลูก
หืม เบิ่งพอสิเฮ็ดใหม่พอสิเฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบอันห่อใส่นะเห็นเพิ่นเฮ็ดนะ ว่า เบิ่งพอสิเฮ็ด แบบนี้บ่ หืม
อืม
แบบนี้บ่ลูกวะ เบิ่งพอสิเฮ็ด
ทำไมยังกลับเอาเองอีกอยู่เนาะ
เอาวะเสียบใส่วะให้มันงามวะ มันงามเด้ เห็นเพิ่นเฮ็ดก็
แผนนะนี่แผนมื้ออื่นแกะนะนี่
เอาวะ นี่นะว่าเนาะ แกะใส่ดูหำใส่ดู หำใส่ดูหำใส่ดู อ่ะเฮาให้แม่หำใส่ดูลูก
น้ำเนี่ยมันยามันนะ
หำใส่ ขายดีขนาดเลยพี่น้องเนาะดอกไม้มื้อนี้นะ ดอกไม้ก็คือหนึ่งขายแพงนะ
เท่าไรนี่นะเงินนี่นะแม่
สอง
บ่ขึ้นบ่เกินเนาะทางเจ้ากะ
บ่ คือเก่าอะเนาะเฮ็ดได้ซะ
ฮักจำเก่าแท้บ่ขึ้นบ่เกินแท้
คือเก่า ประมาณเนาะ นี่ นี่พี่น้องเนาะ ใส่พอเป็นวิธีใช่หรอกมันมีหยังหรอกนะว่าเนาะ เพราะว่า <laughs> ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็แท้จริงก็ เอาไว้ให้ซื้อนมบ้านนั่นแหละเนาะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวตกแต่งเองพี่น้องเอ้ยเนาะมัน ตกแต่งบ่งามปานใด
ดอกไม้บ่งามเนาะช่อมันบ่งาม มื้ออื่นก็ซื้อแล้วเนาะ
อื่นก็ซื้อแล้วบัดเนาะ
บ่บุญเฮ็ดแล้ว
เออ ใช้ลูกละ ເອົາໄວ້ເປັນຄວາມຊົງຈຳພີ່ນ້ອງເນາະ.
ພໍໄດ້ແບບວ່າຖ່າຍຮູບ <laughs> ພໍໄດ້ຖ່າຍຮູບ ປ້າລຸງເອີຍ.
ມື້ອື່ນກະໄປຊື້ນຳວາສະໜາເນາະ.
ຖ້າວ່າບໍ່ຈຳເປັນວ່າບໍ່ຊື້ລະ ແຕ່ວ່າຄືຊິຈຳເປັນເດືອນນີ້ເບິ່ງຄັກລະ.
ຈຳເປັນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າ
ຈ່ອຍຄຽດຄຽດ
ຢູທູບກະບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ນອນຈົນບໍ່ຫຼັບ
ຢູທູບກະບໍ່ໄດ້ ຢູທູບກະບໍ່ໄດ້ ແລ້ວມັນບໍ່ມີເງິນຊິຊື້.
ຢ່າງໜ້ອຍເນາະ ແຕ່ລະເດືອນນະ
ກໍໄດ້ຊ່ອຍ
ແບບວ່າໄດ້
ພໍໄດ້ຊ່ອຍເນາະ.
ແບບວ່າເງິນພໍ່ບຸນ
ເຮັດລູກ ເຮັດ
ຊື້ນົມຊີ້ກະ ຂອງປ້າຈ້ອຍນີ້ກະຊິໄດ້
ເບິ່ງລູກເບິ່ງ
ໃຊ້ຊີ້ນະ ໃຊ້ຂອງປ້າຈ້ອຍຊີ້ນະ ຄຽດໜັກເດ້.
ເບິ່ງ ພໍ່ຊິເຮັດໃຫ້ ພໍ່ຊິເຮັດໃຫ້ນີ້ ພໍ່ຊິເຮັດວາດໃຫ້ວາດງາມໆ ເດີ ດຶງອອກລູກ ພໍ່ຊິເຮັດໃຫ້ວາດງາມໆເດີ ປັບ ໂດຍ ເຮັດໃຫ້ວາດເດ້ນີ້.
ໂອ້ຍ ແຊບຫຼາຍ. ພໍ່ບຸນເອີຍ ຊື້ໂຕມັນງາມໆໂລດກໍພໍແລ້ວໂລດ.
ງາມໆມັນແພງເດ້ 5-6 ແສນ ສະເພາະຊໍມັນຊື່ໆ ສະເພາະຊໍມັນຊື່ 5-6 ແສນນະບາດເນາະ. ເຮີ້ຍ ໄດ້ແລ້ວນີ້ ແກະແລ້ວນີ້ ເພິ່ນພັບ ມັນພັບງາມຢູ່ ນີ້ເຮົາເຮັດແຕ່ວ່າຕົກແຕ່ງອອກຈາກໄມ້ຊື່ໆ ອັນນີ້.
ງາມຄືເປັນແນວນີ້ ວ່າຈະເຮັດແນວນີ້.
ແຕ່ວ່ານະ ເປັນດອກໄມ້ບາດນີ້.
ເອົາແຕ່ດອກໄມ້ອັນນີ້ກໍພໍລະ.
ແຕ່ດອກໄມ້ນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າເນາະ ມັນບໍ່ງາມພີ່ນ້ອງ ບໍ່ງາມກໍບໍ່ເປັນຫຍັງດອກເນາະ ແຄ່ເປັນໝາຍປີມັນຊື່ໆ ພີ່ນ້ອງ.
ຢ່າອົມນະລູກ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ
ເຮັດດອກໄມ້
ຕັດອອກແລ້ວນະ.
ຮະ ມື້ອື່ນຊື້ນົມບາດບໍ່? ຊື້ນົມບາດບໍ່ລູກ?
ແມ່ໃຫ້ແມ່ຈ້ອຍແຍງແດ່ ຂ້າມມື້ຂ້າມຄືນແດ່ ເຫັນວ່າກໍໄດ້ເນາະ.
ຊື້ນົມບາດແລ້ວມື້ອື່ນ.
ເນາະ.
ເບິ່ງ ນີ້ງາມເຊີຍບາດນີ້ນະ.
ງາມນະ.
ນີ້ ຕັນຕັນຕັນ
หลับลาย ยกมาใส่อีกแล้ว
มันเบิดแล้ว
ยกมาใส่อีกแล้ว
อันนี้เตรียมไว้สำหรับนุ่มบาทเลยเด้นี่นะเนาะ เพราะว่ามันพอดีพอดีกับนุ่มบาทเด้นี่นะเนาะแต่นุ่มบาทมันต้อง2 ล้านปลายพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ คือแล้วบัดนี้เนาะ ครับ ฮะ นี่ไหนก็ลูก นี่ไหน ไปใช้ลูก
อืม
เอา บ่งามเนาะบ่งามบ่
อื่นจะตัวใหม่เด้อ
โอ้พอนั้นใหญ่นะลูกนี่ <laughs> พอกันนั้นใหญ่แล้วนี่นะนะ พอ โอ้ตกหัวอีกนี่เนี่ยพอนั้นใหญ่แล้วนี่นะ ว้าว โอ้ลูกสาวกะ หืม หืม
บัดเก็บของลูกบ้านเงินเยอะ เอารถ เอาดอกไม้
หาย มอบให้แม่บ่มอบให้แม่บ่
ใจลูกแหละใจ
บาดมอบให้แม่โอ้ อันนี้มอบให้พ่อบ่นี่นะโอ้อันนี้ของพ่อบ่ อันนี้ของพ่อ โอ้ของพ่อคือเป็นอย่างนี้ลูก ฮะ บ่ บาดบ่แพงพ่อบ่
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดนั่นน่ะ
บาดบ่แพงพ่อบ่ลูก
ไผสิเฮ็ดนั่นน่ะ
อือ อืออือ อือ บาดบ่แพงพ่อนี่นะ ให้แม่ให้แม่มอบให้แม่ดู เก่งแท้ <laughs> ให้แนวมอบให้พ่อหน่อย
ให้พ่อให้
ให้พ่อเด้อให้พ่อ ให้พ่อ ขอบใจมากมา นะ
ใจ อันจุ๊บแม่ก่อนนะ
จุ๊บแม่
ทางนี้ แล้วพระ ค่ะ
จุ๊บพ่อมาเลยจุ๊บพ่อ
เอาพ่อด้วย
เอาดีๆเลย เอาดีๆ
อ่ะ ค่ะ
เอาพ่อหอมพ่อหอมบ้านมาเลยพ่อหอมบ้านพ่อหอมบ้านก่อน พ่อหอมบ้านก่อน ຫອມບາດກ່ອນເນາະ. ເຮີ້ຍ ເມື່ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫາກໍມາຮອດໄດ້ ແຕ່ວ່າໄດ້ດົນເຕີບແລ້ວລະ ພໍດີຢູ່ໃນບ້ານມີງານບຸນພີ່ນ້ອງ. ໃສນະ ຫື ໃສລູກຫຼ້າ ໂອ້ຍ ມາໃສ່ ມາໃສ່ອີກແຫຼະ.
ເອົາອອກລູກຫຼານ ເອົາອອກໃຫ້ເສຍນະ ແມ່ໃຫ້ເສຍນະ.
ເອົາ ບາຍດີ ບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ ບາຍດີປ້າລຸງກ່ອນ ໄປ ໄປ
ສະບາຍດີກ່ອນໄວ້
ໄປ ໄປ ສະບາຍດີກ່ອນ. ອ່ະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ປີນີ້ກໍຄືເກົ່າເນາະ. ເປັນຈັ່ງໃດຊະ ໃຫ້ແມ່ບໍ່? ເອີ ໃຫ້ແມ່ນີ້ ໃຫ້ແມ່ ພໍ່ໃຫ້ແມ່ນີ້.
ຂອບໃຈ.
ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ຊ່ຳນີ້ ເພິ່ນຂາຍ ມີແຕ່ກະດາດຫໍ່ໆ ຊື່ກັບໂປ່ງນ້ຳເນາະ ດອກໄມ້ເລັກນ້ອຍ
ປະມານນີ້.
ພໍເປັນບາຍປີແຕ່ລະປີເນາະ. ມັກຢູ່ບໍ່?
ເອີ ມັກຢູ່ <laughs> ມັກຢູ່.
ບໍ່ງາມກໍໄດ້ຕິ ບໍ່ງາມກໍໄດ້ຕິ.
ໄດ້ຢູ່.
ເອີ ມັນທຳມະດາເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດຊະ ສ່ຳນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ແລ້ວຈັ່ງໄປຊື້ນົມ. <laughs> ຮະ ເປັນຫຍັງລູກ? ກິນເຂົ້າແລ້ວ?
ກິນແຕ່ເວັນພຸ້ນແຫຼະ.
ມາເລີຍພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ໄດ້ຈອດກິນເຂົ້າເລີຍ ຊື້ຕາມທີ່ຂ້າງທາງຊື່ ຕາມໄປຈາມໄຟໄໝ້ຊ້ຳ. ໄໝ້ຄັກໄໝ້ແນ່.
ເອົາໄວ້ໃສ່ຖົງ ເອົາໄວ້ຈັບມາ ຈັບມາ.
ເອົາບໍ່ລູກ?
ເອົາບໍ່?
ເອົາບໍ່? ໂອ້ ເບິ່ງ
ເອົາອອກລູກ. ນີ້ ແກະໂລດລະປີນີ້
ແກະໄດ້ບໍ່ປີ?
ເດືອດຮ້ອນ
ເດືອດຮ້ອນເນາະ.
ຮ້ອນເດືອນ
ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ຊື້ຄືເກົ່າ.
ຮ້ອນແຮງເດືອນ ຄຽດພ້ອມນະ.
ມື້ນີ້ວັນທີຫຍັງ? 14 ມັນເລີ່ມແຕ່ວັນ ມື້ນີ້ວັນທີ 2 ມື້ທີ 2 14 15 16 17 18 19 20 ປະມານວັນທີ 20 ເນາະ ມັນຈຶ່ງຊິເປີດໃຫ້ລົງຄລິບໄດ້. ເພາະວ່າຄລິບໂຕອັບໂຫຼດໄວ້ນະ ມັນຈຶ່ງຊິເປີດ ນັ້ນ ແມ່ນລົບຖິ້ມເລີຍ.
ລົບອອກໝົດເລີຍ.
ປະມານວັນທີ 20 ໜ້າຈະອັບໂຫຼດໄດ້ ເພາະວ່າມັນ ຄລິບມັນແດງພີ່ນ້ອງ ຄລິບມັນແດງແລ້ວມັນຊິລົບອັດຕະໂນມັດເລີຍແຫຼະ ມັນຊິປິດບໍ່ໃຫ້ລົງຄລິບເນາະ ລົງໂທດອາທິດໜຶ່ງ. ຖ້າຄັ້ງທີສອງນະ
ນັ້ນໆ ໂຕນັ້ນແຫຼະທີ່ປ້າຈ່ອຍຄຽດນະ ມັນແບບວ່າ
ຄັ້ງທີສອງນະຊິ
ເຮົາຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຈັກເຮົາຊິແນວໃດແນ່
ຖ້າມັນມີອີກເທື່ອທີສອງນະ ມັນຊິປິດ ເດືອນໜຶ່ງບໍ່ ຄື 2 ເດືອນ ປະມານ 2 ເດືອນ ເທື່ອທີສາມ
90 ວັນບໍ່ແມ່ນ?
90 ວັນນະ ມັນ ອັນນີ້ມັນຊິລົບອັນການແຈ້ງເຕືອນໄປ ຕົວ 90 ວັນ ມັນຊິລົບການແຈ້ງເຕືອນອອກຊື່ໆນະ. ບໍ່ໃຫ້ມີລອບສາມ ມີລອບສາມແມ່ນປິດການສ້າງລາຍໄດ້ ກໍຄືຈົບເລີຍເນາະ ເຮັດຫຍັງບໍ່ໄດ້
ທີ່ແບບວ່າເຮົາຄຽດນະ ແບບວ່າ
ຄືບໍ່ສາມາດເປີດລາຍໄດ້ໄດ້
ໄດ້ຫັ້ນນະ
ເນາະ ຊ່ອງເຮົາຊິຖືກປິດເລີຍ ບໍ່ປິດ ແຕ່ວ່າມັນກະຖ່າຍໄປກະບໍ່ມີລາຍໄດ້ເດ້ເນາະ ມັນຕົວນີ້ ມັນໜ້າຈະປະມານນີ້ແຫຼະ ຕາມທີ່ວ່າຖາມ
ເງິນໃຫ້ຂ້ອຍນີ້ກໍແລ້ວ.
ຮະ ເອົາ ເງິນໃຫ້ມັນກໍບໍ່ຄືເນາະ ມັນຕ້ອງມີຄືແບບງາມໆແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ <laughs> ມັນບໍ່ງາມ ເພາະວ່າໜີບໃສ່ຊື່ໆເດ້. ບໍ່ໄດ້ເອົາແບບໃຫຍ່ຫຼູຫຼາພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົາທຳມະດາ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ມີເງິນປານນັ້ນເນາະ ເຮັດແຕ່ລະປີພໍມີຊື່ໆເນາະ ເນາະ ບໍ່ມີດຽວຊິວ່າອີກ ເນາະວ່າເນາະ.
ບໍ່ມີກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ
ມາວ່າ
ແຕ່ເຮົາກໍຮູ້ກັນຢູ່ເນາະ. ເງິນພໍ່ກໍສ່ຳກັນກັບເງິນແມ່ຈ້ອຍ.
ໄຫ ໄຫ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ອາບນ້ຳຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ນະ? ອາບນ້ຳຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ນະ? ອາບນ້ຳຢູ່ບໍ່?
ອາບນ້ຳ.
ເອົາເປົາລູກນີ້ນະ ມີເງິນຢູ່ບໍ່ນີ້ ເປົາລູກນີ້? ບໍ່ມີຊ້ຳ. ເປົາວ່າບໍ່ມີເງິນນະ.
ຊື້ມາແຕ່ພຸ້ນບໍ່ເຖົ້ານີ້?
ບໍ່
ຊື້ໃຫ້
ຢູ່ເຊໂນ ຢູ່ພຸ້ນຍັງແພງ. ກໍສະເພາະຊ່ອດອກໄມ້ຊຶ່ງ 500,000 600,000
ອັນນີ້
180,000 ເອົາລາຄາຍ່ອມເຍົາເນາະ ຊ່ອດອກໄມ້ຢູ່ໃນ 180,000 ເນາະ. ອັນນັ້ນຊ່ອດອກໄມ້ຊື້ 5-6 ແສນ ບໍ່ໄດ້ແຕກຕ່າງກັນ ແລະ ອັນດຽວກັນນີ້ ມັນແບບດຽວກັນ ໂດຍ ແຕ່ມັນໃຫຍ່ກວ່ານີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອົາໄຫນລູກ ລູກຢາກໄດ້ໄຫນ? ໝົດ ເປີດທີວີບໍ່? ຈັກໜ້ອຍຍັງເປີດ.
ບ້ານຍັງເບິ່ງກາບບໍ່?
ເອົາເບິ່ງ ເບິ່ງ ໄປ ໄປເອົານ້ຳໃຫ້ພໍ່ກິນກ່ອນໄປ ພໍ່ຢາກນ້ຳໄປ. ເອົານ້ຳເຢັນເດີລູກເດີ. ໄປດຶງ ໄປດຶງລູກ ໄປດຶງໄປ ໄປ ໄປ ດຶງ ດຶງໄປລູກ ໄປ ໄປເລັວໆ.
ເອົາຕົວໃດ?
ໄປ ໄປ
ໄປເອົານ້ຳໃຫ້ພໍ່ກ່ອນໄປ.
ເອົານ້ຳໃຫ້ພໍ່ກ່ອນໄປ ພໍ່ຢາກກິນນ້ຳເດ້. ໂອ້ ອັດຕາກັນ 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 ບາດໄປແລ້ວ. ໂອ້ ອັດຕາເລີຍ ບາດໄປແລ້ວບໍ່? ໂອ້ຍ ບາດ ໂອ້ຍ
ໄປ ໄປ ໄປເອົານ້ຳມາ ໄປເອົານ້ຳມາ ໄປເອົານ້ຳມາ.
ໄປ ໄປເອົາໄວ້ ໄປເອົານ້ຳໄປລູກໄປ ເອົານ້ຳໄປ
ເອົານ້ຳໄປ ນ້ຳໄປ ນ້ຳໄປ ໄປ ແມ່ໄປເອົາໃຫ້ນີ້ ແມ່ໄປເອົາມາໃຫ້ພໍ່ໄດ້ນີ້.
ໄປເອົາເອງ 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 ໄປ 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 ໄປ.
ຜີເປດໄປໃສລູກ?
ບໍ່ມີລູກຫຼະ.
ແມ່ໄປເອົາໃຫ້.
ເດ້ ແມວລູກ ແມວ ແມວນະ. ໂອ້ ເຈັບຄໍ ຄໍຕົກໝອນ. ຫື ແມວໃຊ່ລູກ ເບິ່ງກ່ອນ.
ຈັກໂຕຢາກໄດ້ໂຕໃດ? ເອົາໂຕໃດ ໂຕໃດ?
ນີ້ກໍໄດ້ ນີ້ກໍໄດ້
ເອົາໂຕໃດ ໂຕໃດ? ເອົາໂຕນີ້ບໍ່?
ນີ້ກໍໄດ້ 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 ນີ້ກໍໄດ້.
ຮະ ຈະເອົາໂຕໃດກັນແນ່?
ໄປສະບັບອັນ ລາປ້າລຸງໄປ ລາປ້າລຸງໄປ ໄປ ໄປ ລາປ້າລຸງໄປ ລາປ້າລຸງໄປ. ຫື
ໄປຊີ້ເອົາໄປ ເອົາໂຕໃດ?
ໄປ ລາປ້າລຸງໄປ
ຊີ້ໄປ. ແມ່ປິດແນ່ນີ້ນະ
ປິດແນ່ນີ້ ໄປລາປ້າລຸງໄປ. ໄປຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມີແຕ່ບ່າວບຸນກໍຊິລ່ຳລາໄປພຽງສ່ຳນີ້ເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພົບເຈີກັນໃໝ່ ມາຮອດມາເຖິງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມື້ນີ້ກໍ 14 ກຸມພາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເດີນທາງມາ
ຮອດ ເຮັດເອງໂລດນະ
7 ໂມງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມາແຕ່ເວັນນີ້ ອອກມາຕັ້ງແຕ່ບ່າຍ 3 ເນາະ ເລີ່ມເດີນທາງພີ່ນ້ອງ ຍິງຍາວເລີຍ ບໍ່ໄດ້ພັກກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເລີຍເນາະ. ໄປຈັ່ງໃດກະລ່ຳລາແລ້ວເນາະ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຕິດຕາມຮັບຊົມເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເດີ ບາຍບາຍ. ໄປ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີລູກ ສະບາຍດີໄໝ? ໄປ ໄປ ໄປກິນນະລູກ ກິນນະ ໄປ ໄປ ກິນນະ ໄປ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.